กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆมาช้าหน่อยนะคะ ต้อมเพิ่งกลับจากลำปางแล้วก็ไปลำพูนต่อแล้วก็กลับมารีบจุดธูปพระพิฆเนศนะคะเพื่อนๆเนาะสวัสดีคุณวนินทร์สวัสดีคุณต้องสวัสดีคุณอมรรัตน์นะคะ มาดูแนวทางกันเลยเนาะงวดที่แล้วนะคะ เราเข้า 09 นะตรงๆนะคะ ผลลาวออกเนาะลาวพัฒนานะคะ 987 เนาะแล้วก็ 09 เนาะเราเข้าตรงๆนะคะนะมาดูแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะเนาะเลขในตารางนะคะ มีเลข 0 เลข 1 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 นะคะเนาะชอบ 8 ครับ ชอบ 8 ค่ะ ใช่ไหมเอ่ยชอบ 8 ชอบ 8 ครับค่ะ ชอบ 7 เนาะชอบ 7 นะคะเนาะมาแล้วโค้งสุดท้ายนะคะเนาะระวังเลข 6 นะคะ เลข 9 ระวังเลข 6 ด้วยนะคะ ตรงนี้ระวังเลข 3 นะคะ จับวินง่ายๆเลย 1 01 07 นะคะเพื่อนๆคะ01 07 นะคะ 08 เนาะ09 นะคะเนาะ17 นะคะ 18 เนาะ19 นะคะ 78 เนาะ79 นะคะ แล้วก็ 89 ตรงนี้ 7887 ออกแล้ว ใครไม่ชอบก็ตัดไปได้นะคะ เลขก็จะเหลือน้อยชุดลงนะ มาดูนะคะ อย่าลืมกันเลข 6 กับเลข 9 นะ ตัวนี้ก็มาแล้วนะคะ งวดที่แล้วตัวนี้ก็มาแล้วนะคะ ไม่แน่เลขตัวเดิมอาจจะมา 06 ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะนะคะ อาจจะมา 06 ก็ได้ใครจะไปรู้ ตรงนี้ก็อย่าลืมกันเลข 3 ไว้ด้วยเด้อนะคะ มาดูตัวเน้นค่ะ 0990 นะคะ 1991 เนาะ 1881 นะคะ 7887 เนาะ แล้วก็ 8998 นะคะ ต้อมจะเจาะ3ตัวให้เพื่อนๆ 3 ชุดเนาะ 189 นะคะ 781 เนาะ 778 นะคะ เนาะ ตรงนี้ก็อย่าลืมกันให้มีเลข 8 2 ตัวนะคะ ตรงนี้เลข 6 กับเลข 9 อย่าลืม แล้วก็วันนี้วันพระนะคะ อย่าลืมเลขพี่น้อง 1 กับ 0 ด้วยตรงนี้นะ 1 ก็ต้องซื้อ 17 ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบจะเล่นวันนี้จะเล่น 07 กับ 08 ก็ซื้อ 17 กับ 18 กันไว้หน่อยก็ดีนะคะนะ ซื้อ 17 กับ 18 กันไว้หน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ 17 เนาะ แล้วก็ 18 นะคะ อันนี้ก็เป็น 11 อันนี้ก็เป็น 19 ตรงนี้ก็อย่าลืมนะ เลขพี่น้อง 1 กับ 0 ตรงนี้นะคะ ก็เป็น 089 แล้วก็ 780 นะคะ สวัสดีค่ะ ฮานอยวันนี้ ขอลาวโดนๆนะคะ เลขเต็มๆได้เลยนะคะ เนาะ แล้วก็มีเลขธูปนะคะทุกคน เนาะ เลขธูปพระพิฆเนศต้องกลับจากลำปางนะคะ แล้วก็ไปลำพูนต่อ แล้วก็กลับมาเชียงใหม่นะคะ ทุกคนรีบมาจุดธูปพระพิฆเนศสำหรับลาวพัฒนานะคะ เนาะ รีบมาจุดเลยนะคะทุกคน เรามาดู4ตัวกันก่อนนะคะ 4ตัวแล้วเดี๋ยวดูเลขธูปนะคะเนาะ 4ตัวต้องจับออกมาจาก3ตัวนะคะเพื่อนเนาะ จับออกมาจาก3ตัวตรงนี้แหละนะคะ เนาะ 10 ชุดนะคะ ชุดแรกนะคะทุกคน 1502 นะคะ 39 3591 นะคะ 3594 นะคะ ขอโทษเนาะ 3594 ตัวนี้เป็นเลข 5 เด้อ 3594 นะคะ วันนี้ต้องไปธุระนะคะ ไปต่างจังหวัดเด้อนะคะ ไม่ว่างจริงๆนะคะ วันนี้เนาะ ไม่ได้ตอบใครเลยนะคะ นะ วันนี้ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ารีบอัดคลิปแล้วก็ไปทำธุระนะคะ กับครอบครัวนะคะ ที่ลำปางแล้วก็ลำพูนนะคะ แล้วเพิ่งกลับมาแล้วก็รีบจุดธูปเลยนะคะ นะมาต่อนะคะนะคะ คุณสาริสาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนาะ มาต่อตรงนี้นะคะ 1759 นะคะ 7169 เนาะ 3903 นะคะ 7813เนาะ 5781นะคะ เนาะ 9114นะคะ 3387นะคะเนาะ 5063นะคะ เนาะแล้วก็หลักพันนะคะทุกคนหลักพันเนาะ อ๋อหลักหมื่นนะคะทุกคนหลักพันต้องใส่ให้แล้วเนาะ4ตัวนะคะหลักหมื่นนะคะ เนาะใครที่จะไปจิ้ม5ตัวนะคะทุกคนนะใครที่จะไปจิ้ม5ตัวนะคะ เนาะ91502นะคะ13594นะคะ01759นะคะ27169นะคะ13903นะคะ17813นะคะทุกคน25781นะคะขอโทษเนาะ09114นะคะ03387นะคะ15063นะคะทุกคนนะ มาต่อกันที่เลขธูปนะคะนะมาต่อกันที่เลขธูปโอ้ทุกคนลาวพัฒนาต้อมก็ไม่ได้เน้นให้นะคะต้องขอโทษขออภัยเลยนะคะลาวพัฒนาต้อมก็ไม่ได้เน้นให้ นะคะตรงนี้เดี๋ยวต้อมเน้นให้ตรงโค้งสุดท้ายเลยนะคะตัวนี้นะคะ502เนาะ903 813 781นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ114เนาะตรงนี้ก็จะเน้นตัวเดียวกันเลยนะคะ91502เนาะ13903นะคะ17813นะคะ25781นะคะเนาะและตัวสุดท้ายชุดสุดท้ายก็คือตัวนี้นะคะ09114นะคะเนาะ อ๋อทำไมท้ายคลิป เป็นวันที่27น่าจะลืมตัดนะคะ นะน่าจะลืมตัดน้องเอมพี่รีบมากเลยนะคะเนาะน่าจะลืมตัดเด้อต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนาะน่าจะรีบโหลดนะคะ นะรีบน่าจะรีบนะคะ อ๋อ ทุกคนถ่ายผิด ต้องถ่ายผิด ถ่ายเป็นของวันที่ 29 ขอโทษนะคะ ตรงนี้ตัวแปลงนะคะอุ้ยเนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอ๊ะทำใหม่จะทันหรือเปล่าเนาะ ต้องเป็นวันนี้นะคะ เขียนไว้แล้วน้องเอม เอ๊ะเพื่อนๆ FC จะทันกันหรือเปล่าเนาะ มีคนโทรมาในโทรศัพท์อีกแล้ว ต้องไลฟ์สดอยู่นะคะ รับไม่ได้จริงๆเด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อ เอ๊ะ ต้องจะโหลดใหม่ได้ไหมเนาะ เดี๋ยวต้องโหลดใหม่อีกทีนึงนะคะ นะ ตรงนี้เลขธูปพระพิฆเนศนะคะ นะ เลขธูปพระพิฆเนศ 15 นะคะ 6 เนาะ ตัดเล่นนะคะ 2 ตัวด้วยนะคะ ตัดเล่น 2 ตัวด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ล อย่าลืมกลับ 6 กับ 9 นะคะ นะ ตรงนี้ก็ เลขที่ต้องแปลงให้แล้ว ใครชอบนะคะ ก็ตามได้เลยนะคะ ใครชอบตรงนี้ก็ตามได้เลย โอ้ เสียดายจังเลย น้องเอมทำไมพี่ทำพลาดมากเลย ถ่ายรูป น่าจะใช้อันเดิมนะคะ น่าจะใช้อันเดิม ไม่ได้ โอ้ ทำยังไงดี อัปโหลดใหม่ทันไหมเนาะ อัปโหลดใหม่จะทันหรือเปล่าเนาะนะคะทุกคน จะทันบ่เนาะตรงนี้นะคะ เพราะว่ารีบมากเลยนะคะ รีบมากเลยกลัวจะไม่ทันนะคะ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆในกลุ่มก่อนนะ โอ้ ทำยังไงดีเนาะ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะ ตัวแปลงไม่ใช่นะคะ ตัวแปลงเป็นผิดวันเนาะ ตัวแปลงเป็นผิดวันไปนิดนึงนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ ดูแต่เลขธูปเอาเด้อนะคะ ตัวแปลงผิดพลาดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ารีบมากเลยกลัวจะไม่ทันนะคะ ทุกคนบอกตรงเลยกลัวจะไม่ทัน เนาะ ตรงนี้นะคะ เลขชุด4ตัวแล้วก็5ตัวเนาะตรงนี้เป็น สูตรวัดใจลาวนะคะเนาะใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยเด้อ นะคะ เนาะตัวเดิมนะคะ09และ78ค่ะถ้าใครไม่ชอบก็ตัดไปได้เผื่อ ตรงนี้นะคะเผื่อมานะเผื่อเลขตัวเดิมกลับนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆ FC ท่านไหนไม่ชอบก็ตัด2ตัวนี้ออกได้ก็จะเหลือแค่8ชุดวัดใจนะคะเนาะจะเหลือแค่8ชุดวัดใจเองนะคะ เนาะ ไม่แน่เลขตัวเดิมอาจจะมาตรงนี้อาจจะมาเป็น06ก็ได้อาจจะมาเป็น19ก็ได้ตรงนี้อาจจะมาเป็น73ก็ได้นะคะ เนาะอาจจะมาเป็น73ก็ได้เด้อ อุ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ที่ดูธูปพระพิฆเนศด้วยนะคะตรงนั้นต้องถ่ายรูปตัวแปลงผิดนะคะเนาะเป็นวันที่27นะคะวันที่29ตัวแปลงเลขธูปพระพิฆเนศคือเลขนี้เด้อนะคะมาดูใน YouTube กันได้มาดูในตรงนี้นะคะมาดูในไลฟ์เด้อตรงนั้นนี่ผิดนะคะ นะต้องเอาวันที่27ที่ถ่ายไว้นานแล้วนะคะลงเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นอันที่ถูกต้องเลขธูปก็คือตรงนี้นะคะ156นะคะ156เนาะ นะคะส่วนเลขธูปของไอ้ไข่นะคะเลขธูปไอ้ไข่คือเลขนี้ นะคะใครชอบธูปไอ้ไข่ก็ตามธูปไอ้ไข่ได้นะคะใครที่ชอบธูปพระพิฆเนศก็ตามได้นะคะ ถ้าไปอัปโหลดคลิปธูปใหม่นี่น่าจะไม่ทันแล้วเนาะทุกคน น่าจะไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้50กว่านาทีแล้วเนาะ นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ ต้องรีบมากๆเลยนะคะมาจากลำพูนเนาะกลับจากลำปางนะคะแล้วก็ไปส่งแม่แฟนนะคะคุณแม่แฟนที่ ลำพูนต่อนะคะแล้วก็กลับมาบ้านอีกนะคะ เนาะต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ออกไปจิ้มกันได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ต้อมจะแอบจิ้มลาวพัฒนาก่อนเด้อ ออกไปจิ้มกันเด้อ ออกไปจิ้มกันก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะ ใครชอบเลขธูปพระพิฆเนศก็ตามตัวนี้ได้เลยนะคะ 156 เนาะ กลับตรงนี้เลข 6 กับเลข 9 นะคะ ใครที่ชอบนอกกรอบนะคะ ก็เลือกเอาเด้อ ตัวที่ต้องแปลงนะคะ เลข 2 เลข 5 เป็นเลข 2 ได้นะคะ เนาะ เลข 1 เป็นเลข 4 เลข 7 ได้นะคะ เนาะ เลข 5 เป็นเลข 2 ได้ เลข 6 เป็นเลข 9 และเลข 0 ได้นะคะ ตรงนี้ระวังเลขเบิ้ล 11556699 นะคะ 22 นะคะ 99 แล้วก็ 00 เด้อนะคะ ชอบเลขไหนนะคะ เนาะ ก็นำไปจิ้มได้เลยเด้อ เหลืออีก 5 นาทีเองนะทุกคน เหลืออีก 5 นาทีเองนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันการแล้วนะ ออกไปจิ้มลาวพัฒนากันก่อนเด้อ นะคะ ออกไปจิ้มลาวพัฒนากันก่อนนะคะ ขอวัดใจอีกรอบค่ะ น้องเอม นะคะ คุณสาริสา คุณสาริยา เดี๋ยวต้องตอบไลน์นะคะ วันนี้ไปธุระทั้งวันเลยนะคะ เนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนาะ มาถึงบ้านเกือบจะ มาถึงบ้านก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เนาะ ที่บอกว่า 1 ทุ่มจะไลฟ์นะคะ ไม่ทันจริงๆนะคะ สวัสดีคุณต้อง สวัสดีคุณวนินทร์ สวัสดีคุณอมรรัตน์ สวัสดีคุณได้หมดถ้าหน้ามืด อุ้ย <laughs> ได้หมดถ้าหน้ามืด โอ้ยเนาะนะคะ เนาะ สวัสดีคุณภัทรานะคะ มาแล้วโค้งสุดท้ายนะคะ ขอให้ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อ แอดมินต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ แอดต้อมเนาะนะคะ ต้อมต้องกราบขอโทษเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยที่มาช้านะคะ วันนี้ทำธุระทั้งวันเลยนะคะ นะ ไม่ได้ไลฟ์สดเจอกันเลยทั้งวันนะคะ นะ แล้วก็เลขธูปเมื่อกี้นะคะ ที่ลงคลิปไปต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวต้องไปตอบแชทนะคะ น้องเอมรีบออกไปจิ้มเด้อ รีบออกไปจิ้มกันนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเด้อ เหลืออีกกี่นาทีเอง เหลืออีก 5 นาทีนะคะ เหลืออีก 5 นาทีเด้อทุกคน ทุกคนต้อมจะขอตัวปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ชอบแนวทางที่ต้อมให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะ แล้วก็ทุกคนคะ ใครที่สนใจธูปพระพิฆเนศนะคะ ตรงนี้คือที่ต้อมจุดคือธูปพระพิฆเนศนะคะนะ เลขชัดเลยนะคะ 156 นะคะนะ ใครที่สนใจธูปพระพิฆเนศนะคะ หรือธูปไอ้ไข่เนาะ ธูปผ่านการปลุกเสกทุกแท่งนะคะ ลาวคักคัก ลาวแน่ๆ จวดเด้พี่น้องเฮา จวดหลาย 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 จวดแฮงนะ แค้นๆ นะ แค้นๆ นะคะ เนาะ 157 159 198 197 จวดจวด จวดจวด <laughs> จวดคักจวดแน่นะคะ นะ แค้นๆ เลยนะคะ แค้นๆ เลยเด้อ พี่น้องป้องป่ายทุกคู่ทุกคนนะคะ นะ ใครสนใจบูชาธูปมาทางนี้เด้อ ธูปแม่นๆ นะคะ สามตัวแตกรัวๆ นะคะ นะ แอดไลน์ตรงนี้ได้เลย ลัคกี้ ขีดตรงกลางเลข 9 เก้าตัวเด้อ พี่น้องทุกท่านนะคะ ธูปผ่านการปลุกเสกจริงทุกแท่งนะคะ ทั้งธูปพระพิฆเนศ ทั้งธูปไอ้ไข่นะคะ ผ่านการปลุกเสกหมดเลยนะคะ นะ ตรงนี้ธูปพระพิฆเนศมีแล้วนะคะ ใครสนใจจะบูชานะ 30 แท่งราคา 99 บาทนะคะ เนาะ แล้วก็ 20 แท่งบวกถุงแดง หรือว่าจะเป็นผ้ายันต์ไอ้ไข่ก็ 99 บาทนะคะ เนาะ ตรงนี้นะคะ ใครสนใจธูปกับผ้ายันก็ 99 บาทผ้ายันก็ผ่านการปลุกเสกนะคะทุกคนนะต้องคัดสรรมาให้อย่างดีนะคะนะแบบนี้เป็นแบบสีแดงนะคะนิยมกันมากนะคะส่วนแบบสีทองนะคะต้องมีจำนวนจำกัดใครอยากได้แบบสีทองนะคะไอ้ไข่นะคะเสริมโชคเสริมทรัพย์เนาะตรงนี้มีจำนวนจำกัดมีแค่5นะคะมีแค่5แต่ตรงนี้นะคะเป็นที่นิยมมากมีเยอะเลยนะคะใครสนใจบูชานะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะเนาะหรือว่าเพื่อนๆจะอยากได้ทั้งธูปอยากได้ทั้งผ้ายันแล้วก็อยากได้ทั้งถุงแดงก็ได้ทุกคนคะเชียงใหม่ฝนตกนะคะตอนนี้เชียงใหม่ฝนตกนะคะตอนนี้แม่ไปปิดหน้าต่างแล้วนั่นเชียงใหม่เริ่มฝนตกแล้วค่ะทุกคนแม่ไปปิดหน้าต่างละแล้วก็ถ้าหมดฝนตรงนี้แล้วน่าจะหนาวแล้วนะคะเชียงใหม่อ่ะประมาณต้นเดือนนี้คือหนาวแล้วเมื่อกี้ต้อมที่ไปส่งแม่แฟนที่ลำพูนนะคะนะแล้วก็ไปแวะตลาดซื้อเสื้อให้น้องหมา3ตัวนะคะทุกคนนะซื้อเสื้อให้น้องหมา3ตัวนะคะเนี่ยทุกคนฝนตกต้องให้ฟังเสียงฝนเนี่ยค่ะฝนเริ่มตกแล้วว่ะทุกคนได้ยินหรือเปล่าเนาะเริ่มลินลินมาแล้วนะคะเนี่ยได้ยินเสียงฝนกันหรือเปล่ารอเลขธูปจะหมดเวลาแล้วเลขธูปเนี่ยค่ะเนาะเลขธูปนะคะ156แล้วก็อันนี้คือตัวแปลงอันนี้คือธูปพระพิฆเนศเด้อนะคะอันนี้คือธูปพระพิฆเนศนะคะตรงนี้คือธูปพระพิฆเนศนะคะ156นะคะอย่าลืมตัดเป็น159ตรงนี้เป็นธูปนะคะเลขธูปไอ้ไข่นะคะน้องวันที่29เหมือนกันต้องจุดเมื่อคืนนะคะ908นะคะเนาะ908เด้อนะคะจะหมดเวลาแล้วไปจิ้มกันนะบางเว็บก็หมดเวลาแล้วเนี่ยต้องว่า ทุกคนต้อมจะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ชอบแนวทางที่ต้อมให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยเด้อนะคะนะตอนนี้บางเว็บก็เหลืออีก5นาทีบางเว็บก็ปิดรับไปแล้วนะคะตรงนี้คือเลขธูปพระพิฆเนศนะคะอย่าลืมตัดเล่น2ตัวอย่าลืมกลับหัวเลข6กับเลข9นะคะอย่าลืมกันเลข5และเลข2นะคะเลข1เป็นเลข7ได้เป็นเลข4ได้ด้วยนะคะตัวแปลงที่ต้อมเขียนออกมาให้นะคะนอกกรอบใครชอบก็ตามได้เด้อใครชอบก็ตามได้นะคะต้อมขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันเนาะหุ้นสามรัฐนะคะต้อมขอตัวไปทานข้าวเย็นสักครู่นะคะนะเดี๋ยวเจอกันแล้วก็รอรู้ผลด้วยนะคะนะตอนนี้ต้อมก็ลุ้นมากเลยนะคะเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะทุกคนคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆขอให้หมานๆนะคะขอให้กินตำลาวแซ่บๆเด้อนะคะขอให้ตำลาววันนี้แซ่บนัวนะคะนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ๋อ150ใช่ได้ด้วยค่ะ150นะคะนะคุณฉลวย150นะคะ